สวัสดีค่ะเพื่
สวัสดีค่ะ
อนๆวันนี้เราจะมารีวิวจัดกระเป๋ากันนะคะ ดูคุณแม่หนูสิคะ ใส่หน้ากากนกค่ะเพิ่มแอปนะคะ
ค่ะก็คือว่า MOM.B เป็นคนขี้อาย ขออนุญาตปลอมตัวเป็นนกกุ๊กกูละกันนะคะ ไม่อยากให้เห็นหน้า คือของพู่กันน่ะจะอยู่ระดับป.2 แล้วนะคะ จะแตกต่างจากอนุบาล งั้น EP นี้เรามาเริ่มจากอนุบาลกันเลยดีกว่า เพราะว่าคุณแม่ประถมอ่ะจะไม่ค่อยมีปัญหาในการจัดกระเป๋าสักเท่าไหร่ เพราะว่าลูกเริ่มโตแล้วก็รับผิดชอบข้าวของได้แล้ว เริ่มต้นน้องเนอร์เซอรี่ที่กำลังจะไปเข้าอนุบาลนะคะ ช่วงของน้องพู่กันน่ะ จะไม่ค่อยมีอะไรมาก เน้นนะคะ เอาที่จำได้และในยุคที่ผ่านไป 3-4 ปีที่แล้วนะคะ แต่เท่าที่สอบถามญาติๆก็ยังเป็นระบบที่ใกล้เคียงกันอยู่ อนุบาลจะมีอะไรบ้างคะ 1 นะคะ ที่นอนเนี่ยทั่วไปอ่ะทางโรงเรียนอ่ะจะขายคือมีจำหน่ายให้อ่ะค่ะ แล้วก็ทุกอาทิตย์อาจจะนำกลับไปซัก เพราะว่าเด็กวัยเนี้ยเขายัง เรื่องระบบขับถ่ายเรื่องฉี่รดที่นอนยังมีบ้าง เพราะฉะนั้นก็ในสถานการณ์แบบเนี้ยคือเขาจะให้ที่นอนใครที่นอนมันนะคะ 2 ชุดที่จะต้องเอาไปเปลี่ยน ชุดที่จะต้องเอาไปเปลี่ยนเนี่ยคุณแม่พยายามเอาเสื้อที่มันเหมาะกับการเปลี่ยนง่ายๆ อย่าลุ่มลามชุดเจ้าหญิงอะไรอย่างนี้อย่าเอาไปนะคะ คือเด็กอะชอบชุดเจ้าหญิงหรือชุดพระเอกหล่อเลิศก็จริง แต่เราก็ต้องอำนวยความสะดวกให้ทางคุณครูแล้วก็พี่เลี้ยงด้วยว่าเขาจะเปลี่ยนยังไงอะไรยังไง แล้วลูกเราก็จะต้องโตเด็กอะแป๊บเดียวโตนะคุณแม่ ชุดที่จะเอาไปฝากคุณครูหรือติดกระเป๋า อันเนี้ยคือไม่มั่นใจว่าทางโรงเรียนน่ะเขามีนโยบายอย่างไร เช่น เอาไปไว้ที่โรงเรียนเลย หรือเอาไปติดกระเป๋าเป็นประจำวัน เพราะฉะนั้นต้องมีเบาและก็สะดวกนะคะ อย่าลืมกางเกงชั้นในด้วยนะคะ แล้วก็เขียนชื่อเอาไว้ อาจจะเป็นถุงซิปล็อกก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าไม่มีจริงๆทำยังไงล่ะ ประสบการณ์ก็เคยทำไมคะ ฉี่ใช่ไหม มีบ้างเด็กๆต้องมีบ้างนะคะ ฉี่แล้วคุณครูจะเอาชุดนักเรียนนะคะ ที่เขาเคยมีสแปร์เอาไว้ในโรงเรียนมาให้น้องใส่ แต่ณปัจจุบันน่ะ ในเมื่อสถานการณ์โควิด-19 มันมา MOM.B อยากจะแนะนำว่าพยายามเอาของส่วนตัวไป spare ให้คุณครูดีที่สุด อ่ะ แล้วมาผ่านเรื่องต่อมา ดินสอใดๆนะคะ คือพยายามพกไปไม่ต้องเยอะหรอกค่ะ เด็กรุ่นนี้ดูแลรับผิดชอบของไม่ได้ แล้วก็ต่างโรงเรียนต่างทุกที่อ่ะ คือมันจะมีปัญหาของหาย ของหายคุณแม่หงุดหงิดเหวี่ยงวีน แล้วปรากฏว่าไปลงกับลูกไม่เอานะคะ อันเนี้ยคือพกไปธรรมดาพอ เพราะโรงเรียนอ่ะเขาจะมีให้ด้วยซ้ำ ถ้าโรงเรียนมีให้อ่ะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องเอาของแพงของอะไรไปไม่จำเป็นนะคะ วัยนี้ แล้วก็ สีที่ใช้ในอนุบาลจะเป็นสีเทียน เพราะกล้ามเนื้อมือของเด็กอ่ะเขายังไม่ค่อยที่จะแข็งแรงมาก เป็นบางคน อันนี้เป็นบางคน ถ้าคนไหนแข็งแรงแล้วก็ดีค่ะ MOM.B ก็ดีใจด้วย แล้วก็ คุณครูเขาจะบอกอะค่ะ ว่าให้เอาอะไร เช่นสมมติแฟ้มซองอะแฟ้มใสๆอะค่ะ ก็อาจจะมีเอาไว้ไปพกชีต ส่วนกระเป๋านะคะ ก็เขียนชื่อ ต่อให้คุณแม่ไม่เขียนนะ คุณครูก็จะเอาพวกปากกาเคมีอะตัวใหญ่ๆเขียน แต่อย่าไปซีเรียส เพราะว่า ในความเป็นจริงอะ น่าเห็นใจคุณครูกับพี่เลี้ยงนะคะ เพราะว่าเด็กเขาเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาเขียนไว้ในจุดเดียวกัน เช่นหัวกระเป๋าอะค่ะ ทุกๆเย็นครูก็จะจัดกระเป๋า เช่นหยิบนมนู่นนี่ใส่ให้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จัดให้เด็กเอากลับบ้านนะคะ มีบ้างที่คุณครูจัดผิด แต่มันก็ไม่ได้เป็นปัญหาที่เราจะต้องเอามาซีเรียสนะคะ เพราะว่าตอนนี้มั่นใจว่าผู้ปกครองในห้องอ่ะจะยังไม่สนิทกัน แต่ผ่านไปผ่านมาไม่นานอ่ะ จะเริ่มคุ้นเคยถ้อยทีถ้อยอาศัยกันแล้ว อ้าวของผิดไปเหรอคะ ขอโทษนะคะ เดี๋ยวเอามาคืนเป็นแบบนี้จะดีกว่านะคะ คือโมเมนต์น่ะมันจะเป็นแบบนี้ เริ่มต้นคือคุณแม่มือใหม่ที่ลูกวัยอนุบาลนะคะ เข้าไปแล้วเราก็นิ่งนิ่งฟังเสียงตอบรับ แล้วก็ ฟังหลายๆอย่าง เก็บ detail เก็บอะไรมามากกว่านะคะ แล้วก็ ห่วงลูกไหม ทุกคน คนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องห่วงลูกเนาะ เพราะว่าลูกทั้งซนและก็ทั้งน่ารักอย่างนี้
หนูจะบอกอะไรให้ค่ะเพื่อนๆตอนนั้นนะคะ หนูตอนเด็กๆใช่ไหมคะ หนูอ่ะไปเจอ หมาหนูนะคะ ที่ไปฉี่นะคะ แล้วก็ไปเจอหมาค่ะ
ค่ะ
เป็นเขาอะค่ะฉีดสเปรย์ให้เห็นเป็นตัวสีรุ้งเลยค่ะ เห็นเป็นตัวสีฟ้าฉี่เป็นแบบว่าเป็นตัวเดียวนะคะ แต่เขาฉีดสเปรย์หลายๆสีเลยค่ะ เป็นมีสีเหลือง สีเขียว สีฟ้า แล้วก็สีชมพูนะคะ
โอเค งั้นอ่ะคุณแม่ขอตัดจบ กล่องดินสอ จริงๆอ่ะรุ่นพวกนี้มันจะมีของที่มีราคานะคะ แต่MOM.B อ่ะจะไม่ได้ซื้อให้ลูก เพราะคิดว่าเกรดงานของเด็กวัยเนี้ยกับการดูแลรักษา มัน 200-300 MOM.B ก็ว่าแพงแล้วนะ รุ่นMOM.B เด็กๆอ่ะคือแบบดินสอกล่องดินสอแค่เป็นกระเป๋ารูดๆอะไรอย่างเงี้ยก็ดีแล้ว เพราะฉะนั้น
หนูจะไม่
เอาไปอะค่ะ ก็คือเอาไปได้ มันก็แข็งแรงดี แต่มันก็จะมีน้ำหนัก เพราะคุณอย่าลืมว่าในกระเป๋าคุณต้องพก ชุดสำรองสำหรับเปลี่ยน แล้วก็วัยเนี้ยอาจจะมีแพมเพิร์สด้วยนะคะ ส่วนเด็กบางคนที่ยังกินนมอยู่ใส่ขวด อนุบาล1 MOM.B จำได้นะ พู่กันเองก็ยังกินแล้ว MOM.B ไม่ได้รีบเร่งรัดให้ลูกเลิก แต่จริงๆมันควรเลิกนะ แล้วในที่สุดเด็กบางคนก็จะเลิกขวดนมกันไปเองก็พกไปอะค่ะ MOM.B จะแบ่งใส่ขวดหรือทำไปหรือบางคนน่ะเปลี่ยนรูปแบบเป็น UHT ได้ก็ดีเหมือนกัน มันสะดวกต่อคุณครู แพมเพิร์สนะคะ พกไปก่อน คุณครูเขาจะอธิบายให้ฟังที่หลัง บางคนเลิกได้แล้ว เย่ดีใจด้วย ก็อันนี้ก็ดีต่อตัวคุณแม่คุณครูแล้วก็เด็กเอง แต่ถ้ายังเลิกไม่ได้ไม่ต้องกังวลนะ ในที่สุดเด็กก็จะต้องเลิกได้ แล้วก็ฝึกการเข้าห้องน้ำเป็น โรงเรียนที่MOM.B เลือกให้ลูกเข้า เข้าตอนอนุบาลนะคะ คือขอไม่ระบุชื่อละกัน เขาจะมีตัวชักโครกอะค่ะ ที่เป็นของเด็ก เด็กก็จะนั่งสะดวกนะคะ อันนี้คือเด็กอะเขาไม่ได้ว่าจะสะอาดหรืออะไรยังไงหรอก แต่เราก็ต้องเข้าใจว่าคือเด็กอะมันต้องมีบ้าง แล้วตอนเย็นอะคุณแม่ก็ไปดูแลเรื่องความสะอาดเอาเพิ่มเติมนะคะ ส่วนเรื่องถัดไป เสื้อผ้าไปแล้ว อะไรไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องบอกลูกเรา ก็ต้องบอกเขาทุกๆเช้าอะเด็กที่ไม่เคยเรียนเนอร์เซอรี่อะเช่นน้องผู้กันอะเข้าไป2วันแรกอะ ดี alert ไม่เคยมีเพื่อน <laughs> พอไปมีเพื่อนสนุก แต่พอเริ่มรู้ตัวประมาณสัก4วันอะเริ่มงอแงงุ้งงิ้งนู่นนี่นั่น คุณแม่ก็ต้องอดทน คืออย่าไปจุกจิกคุณครูมาก อันนี้คือเข้าใจนะคะ ว่าคุณแม่แต่ละคนน่ะ ห่วงลูก คือทุกคนนะห่วงลูกมากน้อยแตกต่างกันไปไม่เท่ากัน แต่ก็อย่าลืมว่าเราต้องสตรอง เพราะว่าในความเป็นจริงอะลูกเราอะเขาก็ยังจะต้องไปโรงเรียน ยังจะต้องเจอครูคนนี้แหละ จะต้องเจอเพื่อนเขาเนี่ยแหละ มีอะไรถามลูกบ่อยๆ ฟังหูไว้หูนะคะ คือแบบเด็กอะเขายังสื่อสารไม่ได้ดี ก็ต้องคอยถามลูกเรานะคะว่ามันเป็นยังไงลูก มันโอเคไหม คือพยายามพูดในทิศทางที่บวก ไม่ใช่แบบวันนี้หนูเจ็บตรงไหนไหมคะ วันนี้หนูไม่ต้องไปถามเขาแบบนั้นนะคะ คือแบบเราเปิดโอกาสให้ลูกเราได้บอกเองมากกว่า วันนี้เป็นไงลูก สนุกไหม มันเป็นทิศทางที่บวกแล้วเด็กเขาจะรู้สึกสบายใจผ่อนคลาย ถ้าแรกๆเขางอแงก็ไม่เป็นไรให้เขาได้พักผ่อนสักพักหนึ่งค่ะ ตอนเทอม2จะดีขึ้น ดีขึ้นมากน้อยเนี่ย แต่ละคนน่ะมันแตกต่างกันจริงๆนะคะ มันอยู่ด้วยสภาพแวดล้อมที่บ้านเอง โรงเรียนเอง นิสัยเด็กเอง อะไรเองด้วย แต่ทุกอย่างอยากจะบอกว่าให้กำลังใจแม่ๆทุกคนที่กำลังจะพาลูกเข้าโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวMOM.B จะลอง list รายการแล้วสรุปมาให้อีกรอบนึงว่าเด็กๆอ่ะจะต้องเตรียมอะไรบ้างเวลาไปโรงเรียน คลิปมันจะได้ไม่น่าเบื่อเกินไปนะคะ วันนี้ถ้ายังไงเดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ